สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่อะไร น้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำมะขาม แล้วก็นี่ก็เป็นคอหมูย่างนะคะ ส่วนอะไรยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่จ้าทุกคนวันนี้เรามาทำคอหมูย่างจิ้มแจ่วน้ำมะขามกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคอหมูนะคะ ปุยก็หมักน้ำปลาแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุยใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะย่างกันนะคะ ก็ยัดใส่หม้อไร้ควันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คอหมูที่เราย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็หั่นจะใส่จานจะใส่ถาดไว้กินกันนะคะ นี่ค่ะ คอหมูย่างนะคะ เดี๋ยวปุยจะพาไปทำน้ำจิ้มแจ่วน้ำมะขามนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาทำแจ่วน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก อันนี้ก็มีน้ำมะขามเปียก 3ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ปุยก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องชิมก่อนแล้วเราถึงจะเติมอย่างอื่นเช่นพริกแล้วก็พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว ก็ต้นหอม หอมแดงผักชีนะคะ เดี๋ยวปุยเคี่ยวอันนี้ให้ละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอทุกอย่างละลายแล้วเราก็ปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะคนเพิ่มอีกเพื่อให้น้ำจิ้มของเราเย็นตัวลงนะคะ แล้วเราก็จะได้มาทำการปรุงอีกนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำมะขามเปียกของเราที่เรา เคี่ยวไว้ก็เย็นลงแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ ตามใจชอบนะคะทุกคน สูตรเด็ดของเราก็นี่ค่ะ เติมลงไปเลยน้ำปลาร้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะทุกคน ตามใจชอบนะคะนี่ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่เติมผักค่ะ นี่ค่ะเราเติมผักเติมผักชีต้นหอมหอมแดงแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพร้อมคอหมูย่างกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ส่วนสูตรน้ำจิ้มแจ่วใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ นี่ก็แต่ว่ารสชาติก็แล้วแต่ความชอบเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคอหมูย่างค่ะ วันนี้คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน